พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุ เสด็จไปทรงเปิดงานสายสัมพันธ์วันครอบครัวครั้งที่ 8 ประจำปี 2554 ณ ห้องประชุมลีลาวดี 1 อาคารอนุสรณ์ 100 ปี โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย คณะกรรมการบริหารโรงพยาบาล และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เฝ้ารับเสด็จ เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา หลังจากทรงเปิดงานสายสัมพันธ์วันครอบครัวครั้งที่ 8 แล้ว ได้เสด็จทอดพระเนตรวีดิทัศน์กิจกรรมด้านเอดส์ของโรงพยาบาล ต่อจากนั้นหัวหน้าโครงการน้ำใจสมเด็จ เพื่อครอบครัวเอดส์ที่แข็งแรง กราบทูลเบิกผู้มีจิตศรัทธาเข้าเฝ้าถวายเงิน ครอบครัวผู้ติดเชื้อ โครงการลดการติดเชื้อเอดส์จากแม่สู่ลูกในพระอุปถัมภ์ เข้ารับของขวัญจำนวน 10 ครอบครัว บุตรผู้ติดเชื้อเข้ารับทุนการศึกษาและของขวัญจำนวน 20 ราย เด็กในโครงการคืนชีวิตให้พ่อแม่ เพื่อลูกน้อยที่ปลอดเอดส์ในพระอุปถัมภ์ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเรียงความเรื่อง ครอบครัวของฉัน เข้ารับทุนการศึกษาและของขวัญจำนวน 3 ราย จากนั้นเสด็จทอดพระเนตรการแสดงและนิทรรศการ จากการดำเนินงานของโรงพยาบาลที่ผ่านมาพบว่าปัญหาสำคัญของผู้ติดเชื้อ HIV คือการขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องโรคเอดส์ การดูแลตนเอง การรักษา รวมถึงการปฏิบัติตัวในการอยู่ร่วมกัน และต้องการกำลังใจทั้งจากผู้ติดเชื้อเอดส์ด้วยกันเอง โรงพยาบาลจึงได้จัดกิจกรรมสายสัมพันธ์วันครอบครัวครั้งที่ 8 ขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ติดเชื้อที่มารับบริการที่โรงพยาบาล ได้รับความรู้ ได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ พูดคุยซักถามทีมผู้รักษาอย่างใกล้ชิด เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน และกำลังใจในการดำเนินชีวิตจากครอบครัวและสังคม อันจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ติดเชื้อที่มารับบริการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นการพัฒนารูปแบบในการดูแลผู้ติดเชื้อที่มารับการรักษาในโรงพยาบาล ให้ได้รับการดูแลรักษาแบบองค์รวม มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งด้านร่างกาย จิตใจ เศรษฐกิจ และสังคมต่อไป สมยศ ลี้เจริญถ่ายภาพ เฉลิมรัตน์ สุโนภักดิ์ ข่าว